ซอยโก
เอาช่วยแก
ใช่ไหม
เอาโก
ใช่แปลว่า yes
Yes sir.
yes อาซอยโก
มาแรงมาแรง
อาซอยโกเป็นยังไงซอยโกอ่ะอายุเป็นสิบกว่ากว่าเก้าสิบ พาลูก
นั่นน่ะสิ
พาลูกสาวอ่ะอีมีลูกสาวห้าคน มีลูกเขยห้าคน พามาแล้วมีหลานคนหนึ่งเป็นสิบเอ็ดคน
เอามาสามปีที่แล้วสี่ปีที่แล้ว
มาที่นี่ กรุงเทพอ่ะวันที่หนึ่งอ่ะ
เก้าสิบเอ็ดเก่งมาก
เลี้ยงกันเป็นสามสิบกว่าคนเหมือนกันสามสิบกว่าคนเหมือนกัน เออเออเขาเราต้องรักเรียกผู้ใหญ่อ่ะอ่าว่าเรียกเป็นซอย อาอาหมวยเรียกเป็นซอยโกใช่ไหม Yes alright yes alright มาถึงอ่ะทุกคนจิตใจ นับถือผู้ใหญ่แล้วเข้ามาเยี่ยมนางไทยอ่ะเขาดีใจมากดีใจมาก
ปีนั้นแกพามาหมดเลยนะ
สิบเอ็ดคนมาเมืองไทยสิบเอ็ดวัน
ลูกเขยลูกสาว มาหมดลูกชาย
สิบเอ็ดวันแปลว่า eleven
Yes, eleven.
eleven มาสิบเอ็ดวัน ทุกคนอ่ะคิดถึงกัน เวลานี้เรามีโทรศัพท์อ่ะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือสองเดือนครั้งหนึ่งไปให้ให้อาซอยโกก็ว่าเรียกเป็นอาซอย คุยกันด้วยคุยกันด้วยบอกที่นี่ หลังหลังอ่ะหลังหลังเป็นทุกคนอ่ะ ดีทุกคนดี อาซอยโก
เดี๋ยวมีสอบนะ
เรียกเป็นซอยอ่ะ
เดี๋ยวสอบ
ดีมากดีมากอายุเป็ดสิบกว่ากว่าพา ลูกสาว ลูกเขยมา เยี่ยม มาโจจงไปคุณแก่ไหว้อากงไหว้อากง เออเราโทรศัพท์ไป ฝากเราฝากเราบอกเออเออเล่าให้ฟังต่างคนต่างคิดถึงข้อหนึ่งข้อที่สองเราเอ้ย ทุกทุกคนอ่ะ มีข้อคิดอยากไล่ไปชูให้อ่ะ เรามาคุยกันเรามาคุยกันชูให้เวลานี้จะเจริญอีกก็มาเก้านะ ก็แนะนำให้ให้พ่อทวดแนะนำให้อาลูกเลยแนะนำให้พ่อลูก อีกก็มาเก้าอีกก็มาเก้าท้องที่ก็ความเจริญลูก ลูกขอยอ่ะทุกคนอ่ะจบปริญญาเหมือนกัน ลูกขอยทุกคนอ่ะเก่งๆเหมือนกันเก่งๆเหมือนกัน เขาฝากมาเชิญเราไปแวะไปเยี่ยม ขอให้ทุกคนอ่ะคิดถึงกันอยากไล่ไป มาคุยด้วย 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 ไป ฝากมา ใจต้องรับเรา คิดถึงนะอาหมวยไม่ได้ทาแป้งนะ
เปล่า
ไม่ได้ทาแป้งเออมีอะไรมาคุยกับอาอาเฮียอะไร
ห่อห่อ
เออมาคุย ฝากก่อนนะเออแล้ว นาง ว่าออกมาซ้อนออกมา ใส่ใกล้ชิดกันเอ่อใส่ใกล้ชิดกันเป็นจากไร่สูนุงคนละอย่าง จากไร่สูนุงคนละอย่าง ขอให้ที่หลังอ่ะทุกคนอ่ะช่วยเหลือกัน ปีหนึ่งหรือครึ่งเดือนอ่ะมาจากครั้งหนึ่งยิ่งดีใจยิ่งดีใจ ให้ทุกคนอ่ะจิตใจบางทีคิดถึงกันมาคุยด้วยโอเคโอเคโอเค
โอเค